สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมารีวิวตัวกระดาษโน้ต My Melody ให้ดูกัน แต่เบสรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวกระดาษนะคะ มันอยู่ที่ตัวเหมือนกับเขาเรียกว่ากล่องใส่กระดาษเออตัวแพ็กเกจ ดูพิเศษนิดนึง แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ชิ้นนี้เบสซื้อมาจากช็อปซาริโอในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าป้ายแดงด้วย สินค้าป้ายแดงก็คือสุทธิแล้วไม่ลดแล้ว ไม่ว่าเคาน์เตอร์จะติดว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะมี voucher ยังไง พิเศษยังไงมันก็ไม่ลดนะคะ ใช่ปะเบสเข้าใจถูกปะน่าจะถูกต้องนะคะ โอเค คือภายนอกเนี่ยแพ็กเกจของเขาเนี่ยดูไม่มีอะไรนะ ดูเป็นเออกระดาษก็เป็นกระดาษโน้ตแล้วแกเป็นกล่อง แต่พอพลิกด้านหลังชึบเฮ้ยมันมันมีอะไรพิเศษนิดนึงก็คือมันจะมีเหมือนกับคล้ายๆกับกล่องกระดาษแถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กล่องกระดาษเนี่ยเราน่าจะใช้ประโยชน์ของเขาเนี่ยได้อยู่แต่ว่าจะใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเลย เบสก็จะได้เห็นพร้อมกับทุกคนเลยอะค่ะ ก็ไม่ได้ว่าแบบได้เห็นก่อนอะไรเลยนะ อ่ะมาดูกัน ชึบออกมาค่ะทุกคน เขาก็จะมาสองร่างแบบนี้ ร่างแรกนะคะจะเป็นตัวเหมือนกับคล้ายๆกับตัวกระดาษแบบนี้เป็นเหมือนลังกระดาษอันเล็กๆจิ๋วๆลาย My Melody น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะหนึ่งชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งเขาก็จะเป็นเหมือนกับปึกกระดาษนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวปึกกระดาษก่อนละกัน ปึกกระดาษเนี่ยเขาไม่ใช่กระดาษธรรมดานะคะ จากที่เบสลองจับจับเขาดูแล้วเนี่ยเขาเป็นกระดาษโน้ตมีกาว หรือว่าที่เราเรียกกันติดปากว่า Post-it นะคะ เออ เป็นไงเก๋ป้าเออถ้าไม่รู้ไม่ดูรีวิวก่อนก็จะคิดว่า มันคือกระดาษเพราะตัวเบสเองก็คิดว่ามันเป็นกระดาษโน้ตธรรมดาแต่ความจริงไม่ใช่นะคะทุกคนมันคือ Post-it ลายข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ลายแรกเนี่ยจะเป็นกระดาษสีเหลืองน่ารักมากเป็นลาย My Melody นะคะว้ายตกนะคะ ขอยัดเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค <laughs> แล้วก็อันต่อไปค่ะเป็นสีฟ้าเป็นลายแบบนี้ นี่ น่ารักจัง ต่อไปเป็นสีม่วงไอ้สีม่วงน่ารักเขาจะมีลายอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ และอันต่อไปก็จะเป็นสีชมพูค่ะ มีลายอยู่ตรงนี้ข้างๆ ในส่วนของกระดาษโน้ตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของ Post-it จบไว้แต่เพียงนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวกล่องตัวนี้กันก่อนนะคะ กล่องตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เราเหมือนกับประกอบร่างเองนะคะ วิธีการประกอบก็คือ อ๋อ นี่ไง คือเราก็เบสก็จะเปิดเขาออกมาแบบนี้ เห็นปะข้างล่างเขาก็จะประสานกันอัตโนมัติเลย พอเปิดกล่องออกมาแบบนี้ ชึบชึบชึบ ก็คล้ายๆกับเหมือนกับที่ใส่เอกสารนะคะ อันใหญ่ๆ มีใครเคยแบบบ้านใครเป็นออฟฟิศเคยใช้ไหม นี่คลี่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถนำกระดาษโน้ตของเราเนี่ย ใส่ลงไปได้ เอ้ยน่ารักทุกคนเห็นปะ มีความพิเศษนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะใส่อย่างอื่นได้ด้วย เดี๋ยวลองใกล้ตัวที่สุดก็เป็นกรรไกรนะคะ ใส่แบบของออฟฟิศได้มีไม้บรรทัดนะคะ ใส่ลงไปได้ ก็เป็นกล่องกล่องหนึ่งบนโต๊ะเขียนหนังสือได้เลยนะคะ ใครสนใจตัวนี้เดี๋ยวเบสขออนุญาตกลับคืนร่างเดิมก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโต๊ะเบสเนี่ยไม่มีที่จะวางแล้วยังไงก็ต้องแบบเก็บเขาเข้าแผงก่อนนะ เอาไว้มีที่วางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาจัดนะคะ ใครสนใจตัวนี้ไปดูได้นะคะที่ช็อปซาริโอในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่แพงบอกเลยว่าคุ้มค่าขนาดนี้ไม่แพงได้ Post-it สี่แบบ แล้วก็มีตัวกล่องใส่ด้วยนะคะ สามารถจัดโต๊ะได้เลยสำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย